สวัสดีครับไปไหนไปกัน channel วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ภูทับเบิกครับผมอ่าภูทับเบิกของเราวันนี้นะครับผมเราพักที่กลางแสงดาวรีสอร์ทครับผม ที่นี่ครับมีเต็นท์โดมอยู่สิบห้าหลังครับผมแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวเป็นบ้านพัก ส่วนตัวครับผมอีกห้าหลังวันนี้เราจองบ้านพัก บ้านเดี่ยวหลังที่ห้าไว้ครับผมโอเคข้างในเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับไป
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ่าตอนนี้ครับผมเราขับรถมาถึง บ้านไร่ริมผาครับผมบ้านไร่ริมผาแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้าที่พักของเราครับผม นี่ครับไร่ริมผาขวามือ อันนี้ผมเคยมารีวิวแล้วครับผมไปหาดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยครับผมบ้านไร่ริมผาที่พักก็สวยดีครับ อ่า สำหรับ บ้านกลางแสงดาวครับผมผ่านไร่ริมผามา เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ลงไปนี่ครับ ข้างหน้าเราครับผมวัดป่าภูทับเบิก ทางลงตรงนี้จะชันนิดนึงครับผมขับรถต้องระวัง ชันมากด้วยครับ นี่ครับผมกลางแสงดาวถึงแล้ว อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ครับผมบ้านกลางแสงดาวภูทับเบิก ขวามือเรานี่ครับ ถึงแล้วครับผม กลางแสงดาว อ่าตอนนี้ครับผมเราขับรถมาถึงที่พักเราแล้วครับผมกลางแสงดาวรีสอร์ทโอเคเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนครับไป เดี๋ยวจอดรถเช็คอินก่อนครับ อ่าเราจอดรถตรงนี้ครับผมหน้าบ้านพักเราเลยครับ นี่คือบ้านพักของเราครับผมบ้านพักหลังที่ห้า หลังนี้จะมีดาดฟ้าข้างบนด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวพาขึ้นไปดูดาดฟ้ากันก่อน บ้านพักที่นี่มีอยู่ห้าหลังครับผม หลังที่มีดาดฟ้าก็จะมีหลังที่หนึ่งกับหลังที่ห้านี่ครับ อ่า นี่ครับผม อันนู้นหลังที่หนึ่งครับผมของเราหลังที่ห้า มีดาดฟ้าอยู่ข้างบนบ้าน ได้วิวนี้เลยครับผม นี่ครับกลางแสงดาวรีสอร์ท ที่นี่ครับจะมีเป็นเต็นท์โดมครับผม เต็นท์โดมมีอยู่สิบห้าหลัง แล้วก็เป็นบ้านบ้านเดี่ยวแบบเนี้ยอีกห้าหลัง ซึ่งจะมีอยู่สองหลังที่ มีระเบียงอยู่ข้างบนครับเป็นดาดฟ้าอยู่ข้างบน แบบนี้เลยครับ มีโต๊ะนั่งมีเก้าอี้ไว้ทานปิ้งย่างข้างบนได้ครับผมแล้วก็ชมบรรยากาศแบบนี้ ได้วิวนี้เลยครับ ส่วนตัวดีครับผมหลังนี้ ติดกับจุดชมวิวของที่พักครับผมนี่จุดชมวิวกลางแสงดาวภูทับเบิก โอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในบ้านกันครับ มีจาน พี เอส ไอ ครับผม จาน พี เอส ไอ นี่จะติดให้ทุกหลังครับผม หลังละหนึ่งจานของใครของมัน มีทีวีทุกหลังครับที่นี่ โอเคเราขนของขึ้นมาแล้วครับตรงนี้จะเป็นระเบียงพักหน้าบ้านครับผม มีโต๊ะนั่งตรงนี้มานั่งกินปิ้งย่างตอนเย็นก็ได้ครับผม ได้วิวนี้เลยครับ จอดรถหน้าบ้านได้เลยครับผม นี่ นี่ครับเราจอดหน้าบ้านเลยครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันครับ อ่าเราได้กุญแจมาครับผมหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ห้า หลังที่ห้าครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเคเปิดประตูมาครับ บ้านหลังที่ห้าครับผมข้างในครับผมเป็นเตียงหกฟุตนอนได้สองคนครับ มีหมอนให้สี่ใบครับผมเตียงใหญ่มาก มีผ้าขนหนูให้สองผืนครับผม มีทีวีด้วยครับทีวีมีกล่อง พี เอส ไอ มีกาน้ำร้อนให้ครับผมมีชามีโอวัลตินมีกาแฟครับผม มีน้ำดื่มให้สามขวด อ่า ห้องนอนโอเคเลยครับ มีหน้าต่างตรงนี้ด้วยมีโต๊ะเครื่องแป้ง มองออกไปจากเตียงก็ได้ระเวียได้วิวนี้เลยครับผม นี่วิวหน้าบ้าน เห็นเต็นท์เห็นเต็นท์โดมอยู่ข้างหน้า แล้วก็เห็นวิว ภูทับเบิกแบบนี้เลย ข้างหน้าครับผมเป็นวัดป่าภูทับเบิก โอเคเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ ในห้องก็ประมาณนี้ครับ สวยครับผมในห้องของจริงที่สวยมากเลยครับมีพัดลมให้ด้วยครับผม ที่นี่กลางคืนหนาวครับ อ่าเปิดไฟครับผม ห้องน้ำครับมีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมเป็นระบบแก๊สต่ออยู่นอกบ้านครับผมปรับน้ำอุ่นน้ำร้อนได้เลยครับมีฝักบัวให้ครับผม มีกระจกสองหน้า อ่างล้างหน้าล้างมือครับผม ห้องน้ำในตัว สวยครับ ห้องน้ำสะอาดดีครับผมห้องนอนก็สะอาด โอเคเลยครับหลังนี้โอเคเลยครับผมหลังที่ห้า มีระเบียงดาดฟ้า มีระเบียงอยู่หน้าบ้านครับผมแล้วก็เป็นมีดาดฟ้าอยู่ข้างบน เลือกนั่งกินปิ้งย่างได้เลยครับว่าจะนั่งที่ไหน โอเคสำหรับราคาที่นี่ครับผม ราคาบ้านพักหลังนี้ครับผม สองพัน บาท สองพัน บาทนี่แถมปิ้งย่างเป็นหมูกระทะหรือไก่กระทะให้ด้วยครับผมแล้วแต่เราจะเลือก ราคา สองพัน บาทสำหรับผมนี่ไม่แพงเลยครับผม ได้บ้านหลังนี้กับได้บรรยากาศแบบนี้เลย เลือกเอาได้เลยครับผมระหว่างเต็นท์โดม กับบ้านเป็นหลัง บ้านเป็นหลังมีอยู่ห้าหลัง เต็นท์โดมมีอยู่สิบห้าโดมครับผม
Là tắm phải không?
แล้วก็จะ หลังนี้ครับจะเป็นหลังที่ห้ามีดาดฟ้าอยู่ข้างบนกับหลังที่หนึ่งหลังนู้นครับผม โอเคเลย ถ้าสนใจเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผม หรือเข้าไปดูหน้าเพจกลางแสงดาวรีสอร์ทภูทับเบิกครับ สองพัน บาทสำหรับผมไม่แพงครับผมแถมหมูกระทะไก่กระทะปิ้งย่างตอนเย็นให้ด้วยครับ ตอนเช้าก็จะเป็นข้าวต้มมาเสิร์ฟให้ครับผมถึงที่เลย โอเคเลยครับ เดี๋ยวไปถ่ายโดมข้างล่างให้ดูครับผม นี่ครับผมวิว ตรงนี้เป็นห้องน้ำของ เต็นท์โดมหลังนี้ครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างเต็นท์ อ๋อทางนี้ครับ อันนี้ เอ สาม นี่ครับผมเจอแล้วเต็นท์โดมหลังที่สิบห้า หลังนี้ครับผมเป็นหลังเดียวที่ยื่นออกมา เดี่ยวๆเลยครับ ข้างบนจะมีอยู่สองแถวแล้วก็มีอยู่หลังนี้ หลังเดียวเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องกัน เปิดประตูเข้ามาครับ อ่ามีเตียงนอนครับผมเตียงนอนห้าฟุตนอนได้สองคนมีหมอนให้สี่ใบครับผมแล้วก็ มีผ้าขนหนูให้ครับ นี่ครับผม ตรงนี้ครับก็จะเป็นชั้นวางของ มีกาน้ำร้อนครับผมมีน้ำดื่มให้สามขวด มีกาแฟโอวัลตินให้ครับรีโมททีวี นี่ครับผมพัดลมไอน้ำ มีถังขยะครับผมมีทีวีให้ครับ มีทีวีให้ด้วยที่นี่ โอเคแล้วก็มีที่นั่งแบบนี้ครับนั่งชมวิว ชมบรรยากาศแบบนี้ได้เลยครับผม ที่นี่คือบ้านกลางแสงดาวภูทับเบิกครับผมเต็นท์โดม หลังที่สิบห้าหรือ บี ห้า ครับผมหลังนี้เป็นหลังเดียวโดดๆเลยที่ยื่นออกมาครับผม ทุกคนที่มาพักที่นี่ครับต่างก็อยากจะจองห้องนี้กันทั้งนั้นครับผมห้องนี้เต็มทุกวันหยุดครับผม เพราะว่าเป็นหลังเดียวที่ยื่นออกมาเลยครับ ได้วิวดีที่สุดแล้วก็ส่วนตัวสุดๆ โอเคครับผมในห้องก็ สวยหรูดีครับ บรรยากาศหน้าห้องก็นั่งจาก เก้าอี้ตรงนี้มองวิวได้เลย แล้วก็ข้างนอกก็ได้วิวแบบนี้เลยครับผม ตรงนี้รู้สึกจะทำใหม่ครับผมเป็นชานพักขึ้นใหม่ข้างบน นั่งชมวิวข้างบนได้เลยกินปิ้งย่างข้างบนก็ได้ครับ หรือจะกินตรงนี้ก็ได้ครับผมปิ้งย่างเดี๋ยวทานตอนเย็นครับ ห้องน้ำส่วนตัวครับผมทุกหลัง สองแถวนี้จะมีอยู่เจ็ดหลังเจ็ดโดมครับผม แล้วก็หลังนี้ หลังเดียวโดดๆนี่เลย ทั้งหมดมีอยู่สิบห้าโดมครับ กลางแสงดาวจะมีอยู่สิบห้าโดม อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันครับ ที่นี่ครับผมเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นครับ เป็นระบบแก๊สต่ออยู่ข้างนอกครับผม แล้วก็ ชักโครก มีฝักบัวครับผม ปรับน้ำอุ่นน้ำร้อนได้ตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นกระจกสองหน้าครับผม อ่างล้างหน้าล้างมือ ที่แขวนผ้าครับ โอเคครับผมห้องน้ำส่วนตัวก็สะอาดดีครับ อ่ะตรงนี้ครับผม ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับผม ของที่พักกลางแสงดาว กลางแสงดาวภูทับเบิก นี่ จุดชมวิวของ ที่พักกลางแสงดาวครับ อืม ตรงนี้วิวสวยมากเลยอะ สถานที่จริงมองด้วยตานี่ สวยมากครับ นู่นครับผมวัดป่าภูทับเบิก ได้วิวนี้เลยครับผม ที่พักกลางแสงดาว โอเคครับผมตอนนี้ อีกสิบนาทีห้าโมงเย็นเดี๋ยว เขาจะเอาชุดปิ้งย่างมาส่งเราตอนห้าโมงครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ชุดปิ้งย่างของเราเป็นยังไงและมีอะไรบ้าง ฮัลโหล นี่ นั่งชมวิวหน้าห้องเราท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลยครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ที่คลินิกนะครับ ที่เราตอน
สี่โมงห้าสิบนาที
ตกลงนะครับ
เวลานี้
เตียงของเรานะฮะ
กับบรรยากาศเย็นตอนนี้เย็นมากเลยครับผม อากาศเย็นมากเลยครับ เดี๋ยวจะดูว่าคืนนี้กี่องศาเดี๋ยวจับ องศาให้ดู โอเค อันนี้คือชุดปิ้งย่างของเราครับผม ชุดไก่กระทะเขามาส่งให้เราครับผมตอน ห้าโมงสิบห้านาทีโอเค ชุดปิ้งย่างของเราครับผมสำหรับมื้อเย็นนี้ อ่า นี่ นี่ครับชุดเนื้อไก่ ก็ชุดผัก แล้วก็มีไส้กรอกมีปูอัดครับผมมีเต้าหู้ นี่ เนยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาปิ้งย่างกันครับผม อ่าตอนนี้ได้เวลาปิ้งย่างยามเย็นของเราแล้วครับผม ชุดปิ้งย่างไก่กระทะครับผม เราเลือกชุดปิ้งย่างไก่กระทะครับผมตอนเย็นมื้อนี้ฟรีครับ รวมอยู่กับค่าที่พักเราแล้ว สองพัน บาท ตอนนี้ครับผม ห้าโมง ยี่สิบนาที ท่ามกลาง บรรยากาศแบบนี้เลยครับผม โอเคสุดยอดเรามาปิ้งย่างรับลมหนาวกันครับ ไปครับผม ยอด อ่าตอนนี้คือรีสอร์ทกลางแสงดาวยามค่ำคืนครับผม นี่ครับ บรรยากาศกลางคืนสวยงามมากเลยครับผม ข้างล่างนี่เปิดไฟเห็นเป็นแบบ สวยงามมากครับ โอเคสำหรับค่ำคืนนี้เราขอลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย สวัสดียามเช้าครับผม อ่า เช้านี้ครับ เมื่อกี้วัดอุณหภูมิได้ สิบหก องศาครับผม เจ็ดโมง เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ เช้านี้หมอกฟุ้งครับผม เมื่อคืนฝนตก อ่า มีอาหารมาวางให้เราครับ อาหารเช้า เป็นข้าวต้มไก่ครับผม ขนมปัง ผลไม้ เขามาเสิร์ฟให้เราถึงหน้าห้องเลยครับ อาหารเช้าของเรา นี่ครับผมเช้านี้ กับบรรยากาศ สิบหก องศา หนาวเลยครับ อืม อากาศดีมาก พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผม เมื่อกี้เมฆบัง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างบนบ้านดีกว่าครับ ที่ดาดฟ้า อื้อหือ ลมพัดโกกเย็นเลยครับ สิบหก องศาครับผมเช้านี้ นี่ครับบรรยากาศ ยามเช้าของรีสอร์ทกลางแสงดาวภูทับเบิก อยู่บนดาดฟ้าบ้านของเราครับ ฮัลโหล หนาวไหม
หนาว
สิบหก องศาครับเช้านี้ เย่อากาศดีครับ
ส่วนนี้ชื่ออะไรอะของใครไม่รู้
อ่าสำหรับทริปนี้นะครับผมทริปพามาเที่ยวภูทับเบิกพักที่กลางแสงดาวรีสอร์ทเป็นยังไงกันบ้างครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยครับผมไปไหนไปกัน channel วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย